อนุตรังอภิสัมโพทิงสัมพุชิตวาตถาโตปัทมังยังอเทเสสีธรรมจักกังอนุตรังสัมมาเทวาปวันเตนโตโลเกอปฏติวันติยังยะทาคตาอุปอันตา ปติปติจมันชิมาจตุสวาริยสเจสุวิสุทังยานาทัตตนงเทสิตังธรรมราเชนะสมาสัมโพธิกิตตนงนามนาวิสุตังสุตัง සම්මචක පවත්තනං පවයියා කරන පාසන සංචීතන්තම්පනමසේ ඒව මේ සුතං เอกังสเมยังพคกว่าผารานาสียงวิหารตอิสิปัตเนมิขทายเยตาดรโคพคกว่าปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปะปัสิเตนนะณาเสวิตาภายุ จายังกามิสุกามิสุขัลลิกานุโยคโยอิโนะคัมโมโปทัวชนิโกอนาริโยอนาตตสันหิตตัวโยจายังอาตกิลมัทานุโยคโอทัโคอนาริโยอนาตตสันหิโตเอเตเตเพ ขเวอุโพอันเตอนุปัคัมมะมัจฉิมาปฏิปทาตถาคตเตนาภิสัมผูธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมัยญอภิญญาญาสัมผูธาญาเนปนายสังวัตติกตมมาจัสสภิกขเวมะช มาปฏิปทาตทาคเตนะอาภิสัมพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมัยอาภิญญายสัมพุทธายเนพานายสังวาติอยเมวะอริโยอาังคิโกะาโคสยังสัมมาทิติส มมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาเพขเวมาชิมาปฏิปทาทัทาคเตนะอภิสัมพุทธาจคกขุกรณิย ญาณ a so g a ณีอุปสมัยญาปิญญาญาสัมโพธายเนปพานายสังวาตาติทังโคปนาพิขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุขะชราปิทุขะมรณัมปิทุขังโสกะปิเทวทุขะโทมนาสุปายา สาปิทุกขาปิเยสัมปโยคัวทุกโขปิเยหิเวปโยคัวทุกโขยำปิดชังนาลาภติตามปิทุกขังสังขกเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิคะเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจ ยังย่ายังตันหาปวนโนภวิการนันทิราคาสหคตาตัตรตาตรามินันทินิใสยทิทางกามตันหาภวตันหาวิภวตันหาอีทังโคปนภิกขเวทุกนิโรโทอริยสัจจังโยตัสาเยวตันหา มายาเสสาวิราคกนิโรโยจากโขปติเนสักโขมุติานาลโยอิทังโขปนาภิกขเวททวคนิโรตคามินิปฏิปทาอริยสัต จังอายเมวะอาริโยอาทังคิโกะมะโคสัยยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทีทางถูกขังอริยสัจจันทีเมผิกเวปุพเพอนันโตสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลกัวอุทปาทิตังโคปนิทางถูกขังอริยสัจจัง ปารินญันติเมพิคะเวโปเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิเวชชาอุทาปาทิอาโลกอุทาปาทิตังโคปนิทังทุขังอริยสัจจังปารินญาตันติเมพิ กขเวปุเพอานันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกะอุทปาทิอีทังทั่วขาสมุทโยอริยสัจจันติเมภิขเวปุเพอานันโนสุเตสุธรรม สูจากคุงอุทปาทิญานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลกัวอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติแมเพขเวปุเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจากคุง อุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลกัวอุทปาทิตังโคปนิทังทักวขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมธีขเวโปเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุ ุทาปาทิป an ja, an ัญญาอุทาปาทิเวชาอุทาปาทิอาลวโกอุทาปาทิทังทัวคันิโรทัวอริยสัจจันติเมเพขเวปุเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทาปาทิานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิเวชญา ปาทิอาโลกัวอุทปาทิตังโูปันิทังทัวคนิรัโทัวอาริยาสัจจังสัจจิกาตาพันเิแมเพฆเวปวเพอานาโนสุเตสุธรรมเมสุจากุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโล วกัวอุทาปาทิตังโคปนิทังทัวคนิโรธโทวอริยสัจจังสัจจิกตันติเมเพขเวปุเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิเวชาอุทาปาทิอาโลกัวอุทาปาทิ ทัางทุกานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนันสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลกวอุทปาทิตังโคปนิทางทุกัน นิโรธข้ามินิปฏิปัาอาริยสัจจังภาเวตพันติเมภิขเวปุเพอนุสุตสุธรรมเมจุจักุงอุทปาทิยาังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลกอุทปาทิตังโคปนิทังทุ ขานโรจัคขามินีปฏิปทาอริยสัจจังปาวิตันติเมพีเขเวปเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิเวชชาอุทาปาทิอาโลกวอุทาปาทิยาวกิวันจะเม ภิกขเวิมเสวัจตุสุอาริยสจเจสุเอวันติปาริวัตังทวัตสาการังยถาภูตังยานธาสนสังนาสวสุทังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพระมเกสะสมณะ พระมัญญาปัญญาสัตว์เทวมนุษสายอนุตรังสัมมาสัมพุทิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยาตวจะโหมภิกขเวอิเมสุจตุสุอาลิยสัต เจสุเอวันติปาริวัตทังทวัตสาการังยถาภูตังยานธาตุสนังสุวิสุตตังอะโหสิอาทาหังเพฆเวสเทวเกโลเกสมารเกสะพระมะเกสัตสัมนาพระมณียาปชะยยสะเทวมนุสัยอาณุต การังสัมมาสัมผูทิงอภิสัมผูทปัจจัญญาสิงญาณจะปนเมธาติสนังอุทะปาทิอากุปาเมวิมุติอเยมันติมาชาตินาติธานิปุนาภวติอิธมโอจะภะคะวาอาตมนาปัญจวัคคียาภิก พักขะวตัวพาสิตังอภินันทุงอีมาสมิงจะปนาัวยาการณัสมิงพัญยามเนอายะสมะตัวโวนทันญาสวิราชังวีตมลังทัมาจาก ุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังเนโรธธรรมมันติ่ปาวัติเตจพักวตาธรรมมาจาก เกผุมมาเทวาสัตมนุษสาเวสุงเอตัมปะควตาปารานสิยังอิสิปันเนมิขทายานุตตรังธรรมมาจากกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมเนนาวาพระมเนนาวาเทเวนาวามาเรียน ว่าพระมุนาวะเกณฑิชีวโลกัสมิเตภูมานัง เทวานังสัตถังสุตวะจาตุมหาราชิกาเทวาสัตถมนุษยสาวิสุขชาตุมหาราชิกานังเทวานังสัตถังสุตวะตาวาติงสาเทวาสัตถมนุษยสาวิสุขตาวั ติงสานังเทวานังสัาธังสุตวายามาเทวาสัาธมนุสสาวิสุงยามางเทวานังสัาธั สุตวะตุสิตาเทวาสัตถมนุษาเวสุงตุสิตานงเทวางสัตถังสุตวะนิมมานารตีเทวาสัตถมนุษาเวสุนิมมานารตีงเทวางสัตถังสุตวะวะ ปารนิมมิตวาสวัตติเทวาสัตมนุสาเวสุงปารนิมมิตวาสวัตตินังเทวานังสัตถังสุตวะพระมปาริสัชานังเท วานังสัตถังสุตวะพระมปารโหหิตาเทวังสัตมนุษสาวิสุขพระมปารโหหิตานังเทวานังสัต ทังสุตตวามหาพระมเทวาสาธมนุสเวสุมหาพระมานังเทวานังสัต ทังสุตตว่าปะริตตาพาเทวาสัตมนุสเวสุปะริตตานังเทวานังสัตทังสุตตว่าอปมานาภาเทวาสัตมนุสเวสุอัปมานาภานังเทวานังสัตทังสุตตว อาภัสสาเทวาสัตมนุษสาวิสุงอาภัสสานังเทวานังสัต ทังสุตตะวะปะเรตตสุภาเทวาสัตถมนุษสาวิสุปะเรตตสุภานังเทวานังสัตทังสุตตะวะอัปปามนัสุภาเทวาสัตถมนุษสาวิสุปะเรตตาสุภานังเทวานังสัตทังสุตตะวะสุภกิน หากเทวาสัตธมโนทสาวสุงสุภกินหากนางเทวนังสัตทังสุตวะอสัญญาสตาเทวาสัตธมโนทสาวสูงอสัญญาสตานังเทวนังสัตทังสุตวะเวหผลาเทวาสัตธมโน มุษยสาวเอซุเอฮัพลานังเทวาน낭สัาธังสุตวะอวิหาเทวาสาธะมนุษยสาวเอซุอวิหาะ낭เทวาน낭สัาธังสุตวะอัตตาปาเทวาสาธะมนุษยสาวเอซุอัตตา ปานังเทวานังสัตถังสุตวะสุทัสสาเทวาสัาธมนุตสาเวสงทุทัสสานังเทวานังสัตถังสุตวะสุทัสสีเทวาสัาธมนุตสาเวสงสุทัสสีนังเทวานังสัตถังสุตวะอากันิ ทักาเทวาสัาธมนุสสาสวีสุเอตัมภะวะตตาภารานสิยังอิสิปัะเนมิคาทายอนุตตรังธรรมจักกังปวัตตังอาปวติวติยังสัมเนนาวาบรัมเนนาวาเทเวนาวามาเรีนาวา พระบรมนวาเกีนจิวโลกาสมินตี อิติหะเตนะคเนนะเตนะโมหะเตนะยาวะพระมโลกาสัโทอะพุคัชิอายันจัตตสสะหัสสิโลกธาตุสัมกมปิสัมปะกมปิสัมปะเวทิอปปามโนจอโอลาโลโอปาโสโลเกปาตุระโห สีอัติกรมเีวะเทวานังเทวานุภาวังอทโคภะควาอุทานังอุทานิสีอัญญาสิวัตถพัวกนทันโยอัญญาสิวัตโพักนทันโยติอิติหิตังอายัสสมะตัวกวนทันญาสัอัญญากวนทันโยตว वनामङ्गो सीते